เพจดังโพสต์ ถ้ารู้ตัวต้นเรื่องที่โทรบอกนักข่าว จะถึงบางอ้อทำคนโยงข่าวอั้มพัชราภาไฮโซพกเลิกกัน เรียกได้ว่าจากกรณีของการเลิกรากันของไฮโซพกกับนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาที่แมทภีรนีย์ โดนโยงเป็นมือที่สามจับมือกันในงานปาร์ตี้จนทำให้ทัวร์ไปลงนั้น ล่าสุดทุกฝ่ายมีการขอโทษกันและจบกันด้วยดี แต่ล่าสุดเพจดังได้โพสต์ข้อความว่า หลังโพสต์ดังกล่าวก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น และโยงว่าโพสต์ดังกล่าวนั้นหมายถึงคนที่ปล่อยข่าวว่าแมทเป็นมือที่สามทำอั้มกับพกเลิกกัน ความคิดเห็นชาวโซเชียล อย่างไรก็ตามจากโพสต์ดังกล่าวอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของอั้มกับไฮโซพกก็เป็นได้ โปรดใช้วิจารณญาณ